หงชุกเอา
จะคือเอามีดซะ
เบิ่งซื้อ ยังถ่ายต่ออยู่ น้องโบเห็นบ่เอาบ่หงชุกอยู่ไหน เห็นบ่
ไม่มี
ฮะ ในเบิ่งคุณคุณคุณ
ไหนต้นมะละกออยู่ไหน
น้องโบ น้องโบเบิ่งต้นมะกอกพี่นะ
นู่นไง ไปดูซิเห็นไหม กินไหมน้องปอกินไหมไป
เอามาเอามา
เห็นแล้ว
เห็นแล้วกินไหมล่ะ
สีเหลือง
เออ
นี่ น้องโบเอาหน่วยไหน
อร่อยนี่
เอาหน่วยนี้
ไปดูสิไปเดินเข้าไป
มา
เดินเข้าไปใกล้ๆแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาหน่อย
เอาหน่วยสีเหลือง เหลืองบัว เอาถึงเนาะ โอ้ย
ไม่ถึง
กี่ย่าน
กระโดดสิกระโดดกระโดดเอา กระโดดเอา
เอาเลยเนาะ อืม
กระโดดเอากระโดดเอาหนึ่งสองสาม
เบิ่ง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 อย่างอ่า เอาหนึ่งสองอึ๊บ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้ก็ไม่ได้กินแล้ว
โอ้เอาอยู่บ่
เอาไม่ได้
บ่
ดูดูลุงจ่อยจะเอาแล้ว อ้าว
บ่นี่ มาเอาเลยแล้ว อายุบ่นี่
ไหม
เอาไว้ก่อนแต่มันบริสุทธิ์พักกัน บัวเอาว่า
แย่
แล้วมันขึ้นต้นมะฮุงแล้ว ขึ้นปะ ข้างบนจะขึ้นต้นมะฮุงไหม มาจับสิ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่
มาจบเบิ่ง
แอมแอมแอม
จ้าเอ๋ ต้นบัวก็นั่งอยู่เทิงก็นั่งได้
ไปกลับ
ไม่เอา